พี่น้องครับ มาเบิ่งวิธีหาปลาของชาวบ้านเพิ่นนะครับ อันเฮ็ดจั่งใดก็พ่อใหญ่นี่ รื้อหญ้าขึ้นก่อนบ่ครับ
รื้อหญ้าขึ้นกับมันบ่อน แล้วก็หว่านใส่ มันถึงบ่ทันบ่อนดอก
โอ้ เฮาเอาหญ้าหมู่นี้มาไว้ในฝั่ง ครับ
น้ำมันน้อย ฝนมันก็สิลง แล่นกลับไปกลับมาส่ำนี่ล่ะ
บ่
กัดดังนะ
ครับ ครับ
บ่ถึงตาม
คือว่าคันเฮาเอาหญ้ามาขึ้นฝั่งไว้จั่งซี้ มันก็สิมีช่องว่าง ปลามันก็สิบ่อนบ่ครับบัดนี้
ครับ ครับ
ปลาบ่อนบัดนี้เฮาก็หว่านเอา
ครับ
อันเจ้าสิไปเอาแหเจ้าบ่นั่น
เอาแห
ไปเอาแหมาลองหว่านเบิ่งบ่ครับ
โอ้ย ลองหว่านลองสองเทื่อแล้วมันบ่มี
บ่
กระโดด
อ่ะ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านใดก็พ่อใหญ่
บ้านด่านครับ
บ้านด่าน ตำบลสร้างปีนี่บ่ครับ
ครับ ครับ
อ๋อ บ้านด่านวัดหลวงพ่อทองนี่บ่ครับ
ครับ
บ้านด่าน ตำบลสร้างปี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะ
ครับ
เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านได้บ่บัดนี้
หว่านแห หว่านบ่แตกเลย ผู้เฒ่าลงแห้งอ่อน
อ่ะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิหว่านแหครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง หมานหรือบ่หมานจั่งใด เฮามาเบิ่งมาชมกันนะครับพี่น้องครับ พี่น้องทางบ้านด่าน ตำบลสร้างปี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เพิ่นมาหว่านแหนี่แหละครับ อยู่นี่ห้วยพระบางเนาะครับเนาะนี่
ครับ
ชื่อห้วยมันว่าห้วยพระบางเนาะ
ครับ
ห้วยพระบางครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิหมานบ่ ห้วยพระบางก็เป็นห้วยใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ยาวไปทางพุ้นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิหว่านบาดนี้ เตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้อง วิถีชาวบ้านนะครับ วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ ในการทำมาหากินครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิหมานหรือบ่หมาน เอาละ หว่านไปแล้วบาดนี้ มาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ สิหมานหรือบ่หมานก็มาลุ้นกันเบิ่งเด้อบาดนี้
นี่บ้านผมใกล้ๆ
ครับ เอาละ ลุงเพิ่นก็ลากมาขึ้นฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ ไปลุ้นนำลุงเพิ่นว่าสิมีปลาหรือบ่มีปลาในแหนะครับ ไปลุ้นกันครับ
นี่มีหยังนี่
โอ้ นี่ได้อยู่ในนี่หน่อยหนึ่งอยู่เนาะ ปลาหยังครับ ปลากระเดิดบ่ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ปลากระเดิด
ครับ นั่น ได้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้องครับ ปลากระเดิด เออ ปลากระดีได้แล้วหนึ่งโตครับพี่น้องครับ ปลากระดี
จะปลาอันนี้กระดี
โอ้ ปลากระดี ปลากระเดิดนะครับ พี่น้องครับ
เอาอันไปไว้ถ้าทอดนะ
เออ ตากแห้งทอดเนาะครับเนาะ
ครับ
นั่นแหละครับ พี่น้องครับ
ไปซื้อๆดอก
ครับ
พอให้ยายเราไปได้ไปวัดนะ
ครับ
แต่แหตกลงมันก็
ตื่นเลยบ่ครับ
ตื่น
อ่ะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือวิถีของชาวบ้านในการทำมาหากินนะครับ ตึกแหหว่านแหครับพี่น้องครับ อยู่ห้วยพระบาง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ อ้าว ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ